สวัสดีครับเจียมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ เขาเรียกว่า ร้านค้าแห่งความมืดเวฟสองนะครับ ความจริงร้านค้าแห่งความมืดเนี่ยก็มีไปนะมีไปเมื่อ อาทิตย์ ที่แล้วนะครับ เป็นร้านค้าแห่งความมืดเนี่ยของพี่ยังอยู่เลย พี่ยังไม่ได้กดเลยพี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เข้าไปกดกัน ปั๊บ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ เข้าไปนะครับร้านค้าแห่งความมืดนะครับ อันนี้ก็ ก็ก็ก็มีอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะมีเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีร้านค้าแห่งความมืดอันใหม่มา ซึ่งก็จะมีชุดใหม่มาสองชุดนะครับ แล้วก็จะมีพวกกล่องปืนนะครับ บางคนบอกเอ้ยพี่อาร์ทำไมไม่มีกล่องปืนอันที่ผมอยากได้เลยครับ มันจะอยู่อีกร้านค้าหนึ่งนะพอดีเรามีร้านค้าแห่งความมืดสองรอบติดกันอ่าลดกันไปเลยเยอะๆเต็มๆนะครับ ก็อยากได้ก็เดี๋ยวไปดูร้านค้าแห่งความมืดรอบใหม่แล้วกันว่ามีอะไรบ้าง วิธีการเล่นเหมือนเดิมนะครับ น้องก็เข้าไปในร้านค้าแห่งความมืด กดสุ่มปั๊บได้ส่วนลดมา แล้วก็ซื้อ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 อยากได้ก็ซื้อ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 นะครับ จะมีพวกชุดอย่างอื่นอีกมากมายดูดิ ชุดเนี้ยเหลือร้อยเก้าเก้าเพชรร้อยสิบเก้าเพชรเนี่ยเหลือร้อยสิบเก้าเพชรดูดิ โอ้ยังถูกเนาะเนาะเนาะ แล้วก็พอซื้อครบอย่างเงี้ยซื้อครบสองร้อยเพชรน้องจะซื้อชุดนี้ได้ในราคาร้อยสี่สิบสามเพชรเท่านั้น นะครับ แล้วก็สามารถดูชุดผู้หญิง เหมือนกันซื้อครบสองร้อย น้องก็เอ้ยซื้อครบหนึ่งร้อยเองเนี่ยซื้อครบหนึ่งร้อยเพชรน้องก็ซื้อ อ่าชุดผู้หญิงได้ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสามเพชรเท่านั้นนะครับ ก็ถูกๆนะครับซื้อแบบเปลี่ยนชื่อไปดองไว้ก็ได้เดี๋ยวก็ใช้นะครับเดี๋ยวก็โดนเตะออกแคลนแล้วต้องไปเปลี่ยนชื่อใหม่ ซื้อตั๋วกาชาซื้อกล่องปืนอะไรก็ซื้อไปนะครับ นี่ก็คือร้านค้าความมืดรอบที่วันนี้เป็นวันสุดท้าย ส่วนรอบพรุ่งนี้นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ก่อนอื่นที่จะไปดูร้านค้าความมืดเนี่ยมาดูกิจกรรมเติมเงินกันก่อนนะครับ กิจกรรมเติมเงินจะขึ้นวันที่สองตอนเที่ยงคืนถึงวันที่สี่ตอน ห้าทุ่มห้าเก้านะครับ มีเติมเงินสองขั้นนะครับ เติมเงินขั้นแรกเนี่ยสองเอ่อหนึ่งเท่าไหร่เก้าสิบเก้าเพชรนะครับ เติมเงินเก้าสิบเก้าเพชรน้องจะได้ จะได้ จะได้นี่ เป็น My Baseball นะเป็นกีตาร์ของ Justin Bieber นี่ เอากีตาร์ไปฟาดหัวคนนะครับ ตัวกีตาร์เป็นกีตาร์แบบคลาสสิก แล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นเสียงเพลง เติมเงินเพียงแค่เก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเอาไปเลย อย่าไปคิดมากน้อง คือมันเป็น มันเป็น My Baseball ที่มีการเปลี่ยนรูปร่างอะในราคาเก้าสิบเก้าเพชรอะ แถมไม่ต้องซื้อ เติมเงินรับฟรี คิดทำไม คิดมากทำไมเนี่ยนะ คิดมากทำไม นี่อันนี้กีตาร์ชาวร็อก นะ อันนี้กีตาร์คลาสสิก แต่ฟาดหัวคนได้เหมือนกันนะครับ ก็เอาไปเก้าสิบเก้าเพชร ส่วนอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงจะราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชร เป็นท่าทาง ต้องบอกว่าเด็ดท่าทางนี้เด็ดนะครับ เอ่ออยู่นี่ อยู่นี่ ฮึบ นะเป็นท่าทางที่มีเพลงด้วยนะครับ เพลง Beautiful Love Free Fire นั่นเองนะครับ
Life is about overcoming obstacles.
ก็เป็นเพลงที่ Justin Bieber ทำ
Whatever you
มาอ่า
Time to put
ต้องต้องใช้อันนี้ต้องใช้อันนี้ เดี๋ยวไม่เข้ากัน เดี๋ยวไม่เข้ากัน
What a beautiful, beautiful love. Love, love, that's what we are.
เอาไปใช้จีบสาวน้อง
What a beautiful, beautiful love.
นะ มีทั้งกุหลาบให้ มีทั้งหัวใจให้ นี่ สวยงามนะครับ เติมเงิน สี่เก้าเก้า เพชรก็รับตัวนี้ไปเลยนะครับ รับตัวนี้ไปเลย ทีนี้เรามาดูของในร้านค้าแห่งความ
Big things
มืดมั่งดีกว่า
come from small beginnings.
ว่ามีอะไร บ้างนะครับ
I never dreamed I would be the key
พี่ ขอแนะนำ แค่ตัว
to leading Geneva.
ชุดหลักๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแบบเปิดชุดผ่านๆที่ดูแล้วกันนะครับ ชุดใหม่นะครับ ใจเย็นใจเย็น นี่ก็จะร้องจังเลยเพลงชุดใหม่จะมีทั้งหมดสองชุดนะครับ ชุดแรกจะเป็นชุดนี้นะ ก็เป็นชุดธีมห้าปีนะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกัน เสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับ ทรงผมจะเป็นทรงผมขาวแบบถัก dreadlock ครึ่งครึ่งหัวนะ ใครเป็นคนที่ชอบแบบสไตล์ dreadlock นะ แต่แบบเอ้ยพี่ฮะไม่มี dreadlock สีขาวด้วยว่ะ มาแล้ว มาแล้ว อยู่ในร้านค้าแห่งความมืดด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่แพงหรอกนะครับ ร้านค้าแห่งความมืด ไม่มีตากับแว่นนะครับ อันนี้เป็นของเก่าที่พี่เอามาใส่ ให้ดูแบบชุดไกลๆก่อน ชึ่ง นะ และให้ดูแบบชุดไกลๆ โอเค ถ้าแยกชิ้นให้ดูก็จะประมาณนี้ แยกง่าย ชุดนี้แยกง่าย นี่เป็นทรงผมนะครับ ถัก dreadlock ครึ่งหัว อีกครึ่งนึงไถ เท่ๆไป กางเกง เป็นกางเกงสีดำ แล้วก็มีแต่งลายสีม่วงนิดหน่อย อีกสองส่วนที่เหลือก็จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อเป็นเสื้อแขนกุด แล้วก็มีลายเอฟเฟกต์แบบของห้าปีนะรองเท้าธรรมดาสีดำม่วง อยากได้ก็จะไป เพื่ออันนี้สวยสุดน่าจะเป็นทรงผมกับกางเกงนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่ง
I helped start the Techies.
นะครับ ที่จะมา เอาหลุด ไม่ดีนะ เข้าไว คอมดีๆจาก I have ซี พี ยู เข้าเกมไวปึ๊บ ไวปึ๊บ ไวปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ดูตัวปั๊บเสร็จแล้ว อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดของ Justin Bieber นะครับ Justin Bieber เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ชึง ชึง
The Mamba's only cause is trouble.
ชึง อ่า
Let me sing you the
ชุดนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับ ของเด็ดพี่ว่าเป็น อ่ารองเท้ารองเท้ารองเท้าพี่ชอบรองเท้าเซตนี้ นะ คล้ายๆยีซี่นะ ให้ดูใกล้ๆนี่นี่ดูใช้ตามองสุดหล่อ มาไกลๆ นะครับหลายคนอาจจะงงชุดนี้นะครับ มันจะมีชุดนี้แบบมีรอยสักกับไม่มีรอยสักนะครับ ชุดที่มีรอยสักจะใส่ได้เฉพาะจัสตินบีเบอร์เท่านั้น ส่วนชุดที่ไม่มีรอยสักเนี่ยใส่ได้ทุกตัวละคร ชุดที่มีรอยสักเนี่ยตอนนี้น้องสามารถเติมเงินเพื่อรับได้ ซึ่งเติมเงินก็ยังสามารถรับได้อยู่นะครับ ยังรับได้อยู่ ถึงนู่นวันที่สิบสามนะครับ ใครอยากได้ก็เฉพาะชุดจัสตินก็ไปอยากได้รอยสักจัสตินก็ไปเติมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง ขอเปลี่ยนให้ดู อันนี้หาได้จากร้านค้าแห่งความมืดเท่านั้น นี่เป็นทรงผมจัสตินบีเบอร์นะครับ ก็เป็นทรงผมสั้นธรรมดา กางเกงนะครับ เป็นกางเกงแบบตัวใหญ่ๆหน่อย ฮิปฮอปฮิปฮอป นะ ส่วนอีกสองส่วนนะครับ ก็เป็นเสื้อกับรองเท้าที่บอกรองเท้าเท่ นี่เสื้อก็เท่นะครับ ข้างในเป็นเสื้อยืด มีกระเป๋าคาดอกและข้างนอกเป็นเสื้อยีนตัวใหญ่ๆนะครับ oversize ส่วนรองเท้านี่คล้ายๆยีซี่เลยนะ เท่ดี อยากได้ก็จัดไปอยู่ในร้านค้าแห่งความมืดนะครับ ทีนี้ชุดอื่นในร้านค้าแห่งความมืดจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเปิดให้ดูแบบเร็วๆแล้วกัน นะครับ เพราะว่า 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 เป็นชุดเก่า นะ เป็นชุดเก่า ก็มีชุด มีชุด หาก่อนนะ ของมันเยอะ ชุดนี้นะครับ มีชุดนี้ มี ที่อาจจะเป็นระดับสีม่วงมั้งถ้าจะไม่ผิด มีชุดนี้ นะครับ นี่ มี มีไหนอีกอะ มีชุดนี้ นะครับ อ๋ออ๋อชุดนี้ ชุดนี้ก็เท่นะ สีเขียว ชุดนี้นะนี้ผ้าปิดปากก็เท่ ผ้าปิดปากดำเขียว ใครที่อยากได้ผ้าปิดปากเท่ๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่พี่ว่าเท่มาก นะครับ นี่ แล้วก็ ชุดอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดหัวลิง หัวลิงนี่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 หัวก็เท่ นะครับ แล้วก็รองเท้าก็เท่รองเท้าลิงกับหัวลิง นี่ก็จะเป็นของที่อยู่ในร้านค้าความมืดนะของอื่นก็ มีเหมือนเดิมนะมีพวกกล่องปืนบัตรสร้างห้องตั๋วกาชาเยอะแยะมากมายนะครับร้านค้าความมืดรอบนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่สองนะครับแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่แปดนะครับสองถึงแปด
Time for us to reunite.
นะเพราะฉะนั้น อย่าลืมไปซื้อกันถ้าอยากได้นะครับของ Justin Bieber แล้วของอื่นๆอีกมากมายเติมเงินก่อนเติมเงินสี่เก้าเก้ารับท่ายังไงก็คุ้มท่าอย่างเท่นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย